ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ เรื่องปลูกสละ สิ่งที่ผิดพลาด เมื่อครั้งก่อน เอาครับ ดูวิธี ที่ไก่แกรบ ปลูกแบบนี้ จะไม่โค่นล้มให้เหมือนเมื่อก่อน ดูครับ ดูครับ ให้ตะแคง ประมาณ45 องศา หัน ปลายยอดไปทางทิศตะวันออกประมาณนี้ครับ ดูครับ แล้วก็กลบ กลบกลบกลบ กลบครับ กลบกลบ เอาแบบมาให้ครับกลบ ก็ประมาณนี้ครับ กลบ อย่าให้ดินกลบ ถึงกับเอาช่วงนี้ครับ ที่ตะโพกหรือว่าโคนประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนี้สักประมาณ2 เดือนก็กลบมาอีกกลบมาอีกกลบมาอีกครับใช้จอบกลบมา กลบมากลบมาอีกครับ ครับ ครับเพื่อนๆ อันนี้ปลูกแบบธรรมดาดูครับ มันจะโยกโคลนได้ให้ครับดูครับปลูกแบบนี้มันจะโยกโคลนเวลาเจอฝนเจอลมก็ จะล้มตะแคง แก้ไขโดยหาดินมากลบครับ กลบที่ตะโพกหรือว่าโคนที่อวบๆอย่างนี้ครับ กลบ3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งครับครับ
เอา
อันนี้ดูครับประวัติ มันจะล้มตะแคง แก้ไขโดยวิธี ไม่ต้องพยุงมันแล้ว หาดินอื่นมากลบ กลบประมาณนี้ครับ กลบไอ้มิด หลังจากนั้นก็จะไม่ล้มอีกครับรากมันจะออกมา ให้มันช่วยเหลือตัวเองครับ เดี๋ยวไปดูมะพร้าว ครับพี่น้อง มาดูครับอันนี้ปลูกแบบหลุมลึกครับ ดูครับ ไม่โคลนไม่เลยอะไรเลยครับก็ถมมาประมาณนี้ครับ ให้ครับ แต่ใหญ่เยอะ ต้องบ่อยครับต้องบ่อย ครับ เรื่อยๆ จะลดการโค่นล้ม
อ๋อ
ครับมาดูครับมาดูตะโพกเห็นไหมจะอวบการปลูก ความทะแยงแบบ45 องศา ก็เหมือนกับ สละหรือว่าปาล์มน้ำมันใช้สูตรเดียวได้ครับผมลองมาหลายครั้งแล้ว ต้องกล้าเปลี่ยนครับ มะพร้าวเราขวางให้ลงแค่ประมาณ 5-10% ให้ลูกเขาจะลอยรับแสง ดูครับตะโพกเขาจะย่อย
อ๋อเป็นพันธุ์อะไร
อ๋อพันนี้ตั้งแต่ผมเด็ก ประมาณ2 ปี 2 ปี 5 เดือนก็ออกจันออกลูกเลยครับ
อืม
น้ำจะหอมหวาน ลูกจะดกเยอะแล้วก็ กะทิก็เยอะ มันเป็นพันธุ์โบราณ ถ้าเป็นมะพร้าวโน้นมันจะ สูงประมาณ6 เมตรครับมาดูอีกต้นครับ
อันนี้
อ๋ออันนี้สละ กุลาปาซิ ไอเรื่องโค่นล้มมันไม่ค่อยมีปัญหาสละพันนี้ต่อไปตลาดจะนิยมครับ หลังจากนี้ก็มาปลูกเสริมบริเวณ ใกล้กับร่มของมะพร้าวครับ ดูครับ สะโพกเขาจะใหญ่หลังจากปลูก วิธีแบบนี้ดูครับสะโพกจะใหญ่ใหญ่มากครับ แล้วก็โคนหรือสะโพกใหญ่ ดูครับ ใหญ่มากครับ มาดูวิธีปลูกย่อๆครับ มาดูครับครับเพื่อนๆ ขุดหลุม คิดว่าเป็น จำลองก็แล้วกันเอาแบบนี้ อย่าปลูกแบบนี้ ให้ปลูก คว่ำทะแยงลงเกือบถึงดินครับมาดูมุมนี้ครับ หันยอดไปทางทิศตะวันออกครับ ครับ การปลูกมะพร้าว หรือว่าปาล์มน้ำมันใช้สูตรเดียวครับ แต่มะพร้าวเรื่องโค่นล้มไม่ค่อยมีไม่เหมือนกับสละ หลังจากนี้ไม่มีปัญหา โคนตะโพกเขาจะใหญ่ครับแต่ต้องปลูกเราเรียนแบบธรรมชาติครับ ดูครับ ให้ลงดินประมาณ 5% พอครับ จุดๆนี่ครับอีกประมาณ ไม่สักประมาณสักเกือบครึ่งเดือน ยอดเขาจะ ชี้ตั้งตรงขึ้นครับ และโคนเขาจะอวบมากครับดูอีกต้นครับที่ผมปลูกไว้ดูครับ อันนี้ปลูกต้นแตนต้นนู้น มันแกละกันดูครับ ลำต้นเขาจะตรง หลังจากนี้เห็นไหมครับ ครับเพื่อนๆลองเอาไปทำดูครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ